เป็นเรื่องแล้วล่ะครับหลังทนายตั้มแฉยับอ้างตำรวจชั้นผู้ใหญ่รับส่วยเป็นขบวนการรวมถึง สิบแปด ธุรกิจเก็บยอดตั๋วส่งหน่วยงานต่างๆลั่นยอมเจ็บยันไม่ได้ช่วยบิ๊กโจ๊กไม่มีคนว่าจ้างมาแถลงแฉ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนแถลงข่าวเปิดโปงขบวนการส่วยที่เกี่ยวพันกับบิ๊กตำรวจที่สำนักงานษิทราลอเฟิร์ม โดยก่อนออกมาแถลงข่าวและเผยเส้นทางการเงินของบัญชีม้าที่โยงไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ได้ปรึกษาครอบครัวก่อนเพราะรู้ถึงผลที่จะตามมาลั่นยอมเจ็บเพื่อให้สังคมได้มีการเปลี่ยนแปลง พร้อมยืนยันการออกมาครั้งนี้ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังและไม่มีใครว่าจ้างที่สำคัญไม่ได้เป็นการช่วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผบตรแต่อย่างใด หนึ่งในเนื้อหาได้มีการกล่าวอ้างตัวละครในเรื่องนี้จะมีหลายคนที่สำคัญคือดาบยาวคอมมานโดมีหน้าที่รวบรวมส่วยขั้นต้นทั้งหมดเพื่อนำส่งต่อไป รองฟางคนสนิทของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรนายตำรวจรุ่น หกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญและยังเป็นรุ่นเดียวกับพ่อบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และอีกบุคคลหนึ่งคือผบตรที่มีเส้นทางการเงินไปถึงญาติของผบตรด้วย นอกจากนี้ยังโชว์หลักฐานเส้นทางการเงินที่มีการโอนเงินผ่านบัญชีม้าและหลักฐานการโอนเงินให้นายตำรวจโดยดาบยาวคอมมานโดจะเป็นผู้ถือบัญชีม้าทั้งนี้พบว่าบัญชีม้าบางบัญชีเจ้าของบัญชีเสียชีวิตแล้วแต่ยังมีคนทำธุรกรรม นอกจากนี้ยังมีรายชื่อของตำรวจอีกหลายนายเข้าไปผูกพันกับเส้นทางการเงินของบัญชีม้าเครือข่ายเว็บการพนันนางสาวพิมพ์วิไลซึ่งจะนำหลักฐานทั้งหมดส่งไปให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงขยายผลดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และในช่วงท้ายครับได้มีการต่อสายถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อนัดหมายนำเอกสารต่างๆไปยื่นเพื่อให้มีการตรวจสอบในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาต่อไป
การทำงานของเขานะครับ ก็จะส่งรวบรวมเอ่อรวบรวมขั้นต้นก่อน ก่อนที่จะไปถึงรองฟางเนี่ยก็คือดาบยาวนะครับ ดาบยาวที่ผมบอกก็คือดาบยาวคอมมานโดเนี่ยแหละนะบัญชีที่ดาบยาวถือนะครับ บัญชีม้ามีอยู่สองอันนะครับณัฐพงศ์ณัฐพงศ์กับมงคล อันนี้เป็นบัญชีที่สำคัญที่จะมีเรื่องเส้นเงินที่ทางทีมทนายของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเคยพูดถึงอยู่ ผมเคยดูนะครับ แล้วก็หัวหน้าทีมนะครับก็คือจ่าก๊อฟนะผมมีข้อมูลอีเมลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ที่ตลกก็คืออะไรรู้ไหม เขาใช้บัญชีของคนตาย นะลองฟังนี่จะบอกให้ว่า หน้าที่ของเขาเนี่ยที่ตำแหน่งเขาไม่ได้สาระสำคัญหรอกครับแต่สาระสำคัญของเขามันไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาได้รับนะครับหน้าที่สำคัญของเขาคืออะไรก็ลองตัดสินใจแล้วคิดดูเอาเองที่จะเปิดต่อไปนี้นะครับดูให้ดีนะครับพี่ๆนักข่าวนะครับเป็นข้อมูลแชทและการโอนยอดส่งดาบยาวและข้อมูลอื่นๆของทีมเดินตั๋วสอทปคมและคอมมานโดนะครับเป็นภาพแชทนะครับที่หัวหน้าชุดฝากเงินนะครับแล้วก็ฝากเงินเข้าบัญชีม้าของดาบยาวนะครับแล้วก็ส่งให้บันทึกข้อมูลไว้นะครับก๊อปกองปราบคือใครก็คือหัวหน้าชุดวันนี้ที่ผมได้กล่าวถึงนะครับอันนี้ถึงแม้จะเป็นข้อมูลเก่านะครับแต่ว่า เรื่องเส้นเงินเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันไม่สามารถที่จะปกปิดหรือกลับไปแก้ไขย้อนอะไรได้ นะครับ นะแล้วก็ดูวันที่ไหมนะครับว่าเป็นห้าตุลาหกห้า นะครับทำไมถึง ผมถึงให้เน้นยอดนี้เพราะว่าอะไรมาครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีใครบางคนเนี่ยทำสนามยิงปืน นะพอทำสนามยิงปืนก็ต้องยังไงใช้เงินเยอะพอใช้เงินเยอะก็ ให้ทาง ลูกน้องเนี่ยไปหาเงินมาปกติแล้วก็มันจะต้องเป็นจ่ายกันปลายเดือนนี่เอาตั้งแต่วันที่ห้าเลยขอเบิกเงินก่อน แปดแสน จริงๆแล้วเป็นล้านหนึ่งนะครับอีก สองแสน เนี่ยเขาจ่ายกันเป็นเงินสด นะครับ ภาพต่อไปเนี่ยก็เป็นภาพยอดนะครับบางทีเขาต้องส่งอ้าวส่งดาบโจ ยอดส่งเท่าไหร่อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแสนนะครับพอดีผมดูตรงนี้มันเฉียงเฉียงเลยไม่ค่อยชัดเจนนะแล้วก็อีกอีกยอดหนึ่งอ่าอันนี้อันนี้เขาไปเก็บตั๋วมาได้นะเขาก็แม็กมาเลยอันนี้ของปคมนะ สามพัน ของคอมมานโดนี่ สามพัน อ่ะ ชาร์ตผมเนี่ย จะมีนางสาวพิมพ์วิไลที่ถูกจับในเว็บพนันออนไลน์ทีนี้ พิมพ์วิไลโอนเงินไปที่ใครเนี่ยคนนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการเรียกรับสินบนนะหรือว่าร่วมกันฟอกเงิน หรือเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบถ้าเกิดเป็นเจ้าพนักงานนะครับเพราะพิมพ์วิไลเนี่ย ถูกจับในเรื่องของเว็บพนัน บี เอ็น เค Master แล้วก็ Venus Master คชาชาญโอนให้ใครอีกล่ะคชาชาญก็โอนให้ณัฐพงษ์ณัฐพงษ์ก็คือบัญชีม้าของใครครับ บัญชีม้าของใครเอาคนที่ดูอยู่ ลองฟางเอ้ยไม่ใช่ลองฟางดาบยาว นะครับอ้าวดาบยาวนะพลาดแล้วดาบยาวไปโอนเงินให้ให้เอาบัญชีม้าของตัวเองเนี่ยโอนให้ใครโอนให้ตัวลูกสาวด้วย โอนให้เมียด้วย นะครับโอนให้คนสนิทด้วยแต่ที่น่าตกใจครับไล่เส้นบางนี้เลย เส้นพิมพ์วิไลมาคชาชาญณัฐพงษ์ณัฐพงษ์โอนต่อให้ใคร นามสกุลสุขวิมล นะครับนามสกุลสุวิมลเป็นนามสกุลของใครครับเป็นนามสกุลของท่านผบตรนะครับ เอาเส้นล่างก่อนนะ เส้นล่างเนี่ยโอนให้พี่สาวตัวเองนะครับจำนวนสี่ครั้งนะ อันนี้แค่สายผมสายเดียวนะครับแต่ถ้าไปเช็คบัญชีต้นเองเนี่ยอาจจะมีอีกหลายสายก็ได้นะครับ แล้วก็โอนให้กับทางพี่ชายเนี่ยอีกเป็นแสนสองครั้ง นะครับแล้วก็โอนเข้าภรรยาตัวเองด้วยอ่าภรรยาตัวเองด้วยนะครับอีกเอ่อสองครั้ง นะครับ แบบนี้ผบตรควรจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยไหมครับ นะที่ปกปิดกันอยู่เพราะอะไร นะครับหรือว่า เรากฎหมายเราจะเราจะเว้นไว้สำหรับประชาชนที่ถูกดำเนินคดีได้ล่ะ นะ แล้วระดับผบตรที่เส้นใหญ่ นะครับเราทำเป็นไม่เห็น ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเพราะว่าเขาใหญ่ เราอยากให้สังคมเป็นแบบนี้ไหมอะ เราอยากให้สังคมเลือกปฏิบัติไหม นะครับวันนี้ผมออกมาพูดเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องซวยมาถึงผมแน่ แล้วผมก็บอกผมไม่ใช่คนดีอะไร นะครับแต่ว่าวันนี้ผมออกมาเนี่ย ผมก็ต้องการให้สังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงผมยอมเจ็บเลยวันนี้ออกมาปรึกษาครอบครัวแล้วนะครับ ว่าถ้าออกมาเนี่ย โดนอีกแน่ๆ
หลังแถลงข่าวเสร็จทนายตั้มได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับการเปิดโปงส่วยแฉวงการตำรวจว่า ผมรู้สึกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมหลงแสงสีและชื่อเสียงจนหลงลืมว่าผมเกิดจากการเป็นทนายประชาชนผมเลือกที่จะใส่เสื้อผ้าราคาแพงใช้ของราคาสูงเพราะรู้สึกว่ามันก็แค่เรื่องของรสนิยม จนทำให้ใครหลายคนรู้สึกต่อต้านและเกิดคำถามมากมาย วันนี้ผมคิดได้แล้วครับและจะกลับมาเป็นไอ้ตั้มคนเดิมใส่เสื้อยืดทนายประชาชนตัวเดิมด้วยความภาคภูมิใจไม่ได้ใช้ชีวิตแบบบ้ายี่ห้อจนหลงลืมปากท้องและชาวบ้าน วันนี้ผมเลยเลือกที่จะเปิดโปงส่วยตำรวจที่มีความเสี่ยงกับชีวิตตนเองและครอบครัว เพื่อพิสูจน์ว่าผมเปลี่ยนไป และผมไม่ใช่เด็กใครไม่ต้องเชื่อผมวันนี้แต่ดูกันไปนานๆขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและเสียความรู้สึกนะครับ